อ่าก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับรายการ Dark Knight Gaming วันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับเกม Peter Jackson King Kong The Official Game of the Movie ครับผมมา เป็นเกมในตำนานนะฮะโอ้โหซึ่งผมไม่เคยแคสเลยซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วผมที่ได้แคสเกมนี้ครับผมมา อันนี้ไม่ใช่ชื่อผมนะอันนี้ผมโหลดเถื่อนมามันก็เลยเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวมาเล่นกันใหม่เลย นี่ อันนี้โหลดเถื่อนมาฮะ ผมลืมเว็บแล้วว่าเว็บอะไร เดี๋ยวมาเริ่มใหม่กันเลย เริ่มแต่ด่านนี้เลย ลุย อ่าออกจากเมืองสู่เกาะร้าง จุดแรก เออ เออ โอ้
Are you alright, Jack?
โอเคไหมแจ็ค
You don't look so good. You're turning green.
หือ ผมอยู่ข้างบน
Up here, Jack.
มองขึ้น มาดิ
Look at me.
อ๋ออยู่นี่ เห็นแล้ว
It's okay.
โอเค
I'm feeling better.
ฉันพร้อมแล้ว
Can we please try and get these boats in the water?
มา
Denham, you lunatic.
เอื้อ
You can't
โอ้ยแหลกมาก
conditions. Those are twenty-foot waves out there.
Are you crazy, Englehorn?
บ้าแล้วโอ้ โหขี้เกียจแปล
This is it!
นะ
This is the hidden island I spent eight weeks searching for!
ถ้าอยาก เห็นคนอื่น แปลก็ไปดูคลิปอื่นเอานะครับผม
twelve thousand miles on your stinking ship to give up now! I'm landing on that island if it kills me!
Let's go, boys! Hold on tight, this might get a little rough.
มันต้องรีบ ไปกันแล้วเดี๋ยวนี้ มา
Okay! I got the camera, I got my leading
ออกจากเมืองสู่เกาะกะโหลกนะฮะ
Stick with me, I may need you for rerun.
เกาะนี้มีปริศนาเยอะแยะมากมายที่เราต้อง
You got the film and the lenses?
ไป ดูให้กระจ่าง
As much as I can carry! Good! Don't lose them! Okay, all right! How you feeling, Ann?
มา
What do you say?
เกมนี้ที่ผมโหลดมาเนื้อเรื่องไม่ติดต่อกันนะครับผมขอย้ำเลยว่าเนื้อเรื่องไม่ติดต่อกันนะฮะ
Jack, I got a bad feeling about this.
ผมก็เลยต้อง
I wish Miss Darrow had stayed on the ship.
ผมก็เลยก็ต้องไป อะไรอะพอจบด่านนี้มันก็จะเด้งออกไปหน้าต่างเดิมนะผมนะผมไปเข้าด่านเอาเอง
Look at this place, Jack!
ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะครับผม
Can you believe it? It's perfect!
ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมเนื้อเรื่อง
It's pulling us out!
อะไรอะ เกมต่อเนื่องอ่ะ เออเป็นเนื้อเรื่องต่อเนื่องอ่ะ
This is too dangerous! We're turning back! Over my dead body!
เนี่ยซึ่งมันติดปัญหาอยู่ตรง นี้แหละ
We're almost there! Come on, we can make it!
เพราะแต่โอ้โหทำไมโคตรแหลกอย่างเลยวะ
Get him! Look out for the rock!
ปกติ เล่นจะลื่นนะ
It's gonna fall on us! That little thing, don't worry about it!
frame rate ตกปะวะไอ้เหี้ยแหลกชิบหาย
Come on!
โอ้โหเข้ามาแล้วฮะ
Rocks!
อะไรวะ
The rocks!
เฮ้ยหิน
Incoming left!
เรือเรือ เออ สลบไปแล้ว นี่ไงผมว่าแล้วเนื้อเรื่องต้องหลุด มา เข้าสู่เนื้อเรื่องหลักกันเลยเดี๋ยวผมไปตัดต่อ เออ ภาพขาวเฉย
Hey, Jack. You gave us a fright.
Ann,
แอน
are you hurt?
นี่เธอ
What happened?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
We crashed against the rocks. One of the sailor's brakes was killed instantly. We put his body over there.
ผมจะพูดเป็นบางประโยคฮะ โอ้ อุ้ย โอ้ยตายสิ
Oh, God. We can't just leave him there.
ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย
I know. Hayes is trying to contact Englehorn.
โอ้โหโคตรแหลกเลยแม่ง
The sea's too rough.
ส่งสัญญาณ ฉุกเฉิน
Just gotta hope he saw us.
เผื่อเขามาช่วย เรา
If he did, he'll come looking for us with the seaplane.
Oh, I can't believe it.
โอเค ไปกันเลย
This is it. The island
ตอนนี้มีแค่มือเปล่าแล้ว
What a place to shoot.
ยังไม่มีอาวุธเหี้ยอะไรเลย
This movie's gonna make so much money.
Let's just concentrate on getting out.
รีบไปกันดีกว่า
We've already got one person dead, Del.
โอ้
Yeah, it's too dark.
I've got something that should help.
ไม่มีอาวุธเหี้ยอะไรเลยตอนนี้ มีครบเพลิงละ
Ready?
ซึ่งแอนจุดไป ละโอ้เหี้ยปูสัตว์
Let's get out of here.
Look.
ลงไปนี่โดนงาบแน่เหี้ย
Jack, come here.
แจ็ค
Got a weapon.
หันมาทางนี้มึงต้องการอาวุธเว้ย
Hey.
เฮ้ยส่งมาดิเอาหมาจัดดีรอยเหี้ยอะไรเรา หมาถล่มแม่งให้หมดริเลยริง มา มามาปูยังไงก็ไม่สนถล่มให้ หมด
It's okay. I got enough magazines.
โอเคแมกกาซีนยังเหลืออยู่ ริเลยริง ประหยัดประหยัดกระสุนหน่อยก็ดี ริเลิศเฮ้ยเหี้ย
Okay,
ริเลิศโอ เคเคลียร์
bad boy, city boy.
ไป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  อย่าไอ้สัตว์ ริเลิศอย่าทำแฟนกู กูพระเอกไอ้เหี้ย
Happy dinner? Enough excitement for one day.
โอเคทางเคลียร์แล้ว กูเป็นผู้นำโอ้ออกมาแล้ว
Come on!
อ่านี่ไงประตู คือแบบว่าในหนังเส้นทางมันจะสั้นกว่า
Able to get in this way.
นะ
Give me a hand.
นี่ในเกมนี่เส้นทางโคตรยาวเลย อย่างนี้มันต้องงัดซะหน่อย
Hang on, Jack. I'm coming.
มา เดี๋ยวเราเปิดประตูให้
I want to shoot some test shots.
Now? You want to start filming now?
โอ้ยแหลกแหลก แหลกแหลกแหลก
Jack, sure, why not? That's why we're here. We'll start with some screams. Okay, are you ready?
โอ้ยแหลกชิบหาย
And action. Scream and scream for your life!
อะไรวะ ฮะ อะไร โอ้ยเชี่ยอะไรวะ น่ะ
What was that?
I have no idea, but let's stay focused.
เอาว่าไม่ดีแน่ๆ
Let's use that theory and let's go for another take.
Oh my God!
อะไรวะ มาแล้ว สร้างเรื่องแล้วสิ เฮ้ยเฮีย รีเลยเอง มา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  โอ้พักอีกแล้วขอตัดไปก่อนกลับมาชมกันต่อครับท่านผู้ชม เอาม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 า รีเลยเอง เออดีมีคนช่วย
Nice shot.
ไหนช็อตเจ๋งมาก อุ้ย
What the hell?
เชี่ยอะไรวะน่ะ อย่าบอกนะว่า เอากระดูกมาเนี่ย เชี่ยมาแล้วปูยักษ์สัตว์ปูยักษ์ปูยักษ์ เชี่ยตัวนี้อันตราย
Hold them back while I get that door open.
จุดอ่อนอยู่ที่หัวนะ ขอเซโอเคจริงจังแล้ว มาเฮ้ยปูปูอย่าอย่ารีเลิศ เฮ้ยเยี่ยเยี่ยเยี่ยอย่าสัตว์รีเลิศ ปูยักษ์ รีเลิศ เอามากระดูกระดูกระดูกสัตว์ เอ้ย รีเลิศเองโอ้โหแหลกชิบหาย
Defend your...
รีเลิศ มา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 รีเลิศ เปลืองกระสุนชิบหาย
Fantastic!
แม่ง วู้
Okay.
จบสักที แม่งเปลืองกระสุนชิบหาย
Looks like that one's out of the way.
อ้าวตะลายหายไปเฉยเลย
It's open! Hurry!
ประตูเปิดแล้วรีบไปดีกว่า
Do you hear that? It sounds like a plane.
อ่า เฮ้ย
It's Captain Engelhorn.
นี่มันเครื่องบินแอลกอฮอล์นี่หว่า
Our distress signal.
Down here!
มันจะมารับเราบนเกาะ
Captain Englehorn, we're here!
เอ้ย
We've got to get what's in the case!
โอ้ห้านัดไม่คุ้มไม่คุ้ม มา เอาเวลาสัตว์มา รีเลยเอง โอ้ยแหลกแหลก โอ้โห มา again reloading สัตว์แหลกแหลก รีเลิศ ไปอย่างรวดเร็วนะ
If I don't hit, you'll send.
มา งัดอ่า ไอ้เชี่ยมาเร็วๆหน่อยดิ
Jack, I'm gonna need your help with this.
แจ็คเดี๋ยวกูช่วยมึงเองมึงควรจะช่วยกูตั้งนานแล้วล่ะไอ้ห่าเอ้ย
Get over here and help me. These doors, they don't seem very old.
งัด
They work just fine.
What do you mean?
I'm not sure.
เอ อขอไม่อนุญาตแปลนะขี้เกียจ
It's strange.
อ่าน
What about the second boat? Jimmy and Preston and all the others.
I just hope they were able to get ashore. Nothing's been right since we set foot on this island.
โอ้
Come on, boys.
เกาะ
This is the chance of a lifetime. We're on the legendary Skull Island. Plus, you get to be in a Carl Denham picture. What else do you want?
รีบไปดีกว่าไปแล้วอ่านี่คือแต้มคะแนนที่เราทำได้นะโอ้โหสุดยอดจริงๆมา ยอมรับดีครับเซฟแมปต่อไปกันเลยมาขอข้ามฉากแล้วกัน
Out in the open.
อ้าวลูกซองมาไงวะเนี่ย
We have to find a stretch of water near the center of the island. That's where the plane's gonna land.
เฮ้ยพวกข้างล่างนั่น
Jimmy!
จีบี้
Jimmy!
ลอม ปี้อยู่นี่
Over here!
Preston!
เพรสตัน
You okay?
โอเคไหม
Bring it ashore over here! The current's too strong!
ไอ้พวกนี้มามาช่วยกองกำลังเสริม
We'll never make it! Yes, you will!
มา
Land as soon as you can!
มารีเลย
We'll see them again.
โอ้ให้มาแม็กเดียว เองเสียดายว่ะ
Let's go. First thing we have to do is find some place for the plane to land.
มารีบไปดีกว่าโอ้โหสภาพแม่ง
Jack, look at these. Looks like some kind of tomb.
เผาเผาเออ
This is
Careful!
ถอยมา
It's gonna fall!
มันถล่มแล้วก่อนนี้แม่งน่าขนลุกชิบหายเลยโอเคมอดละรีบไปกันดีกว่า
Stay alert. We're on their hunting ground now.
อืมนี่มันเราตันแล้วทางตัน
Damn it. We hit a dead end.
ตายสิ ทางตัน
Some kind of graveyard.
This is the perfect place to shoot. <laughs> This is exactly why you shoot on location.
บ่นไปเรื่อย ข่าวเว้ย
Authenticity, Jack. Real life. Out of the way, Jack.
อะไรวะลบนี่ไปไหน นี่ไงลองไม้จิ้มฟันหน่อยไปไง ไม้จิ้มฟันติดไฟ อุ้ยทัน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 ว่ะทันว่ะไม่ หอกไฟสัตว์
That's one down.
ไหนลองไม้จิ้มฟันติดไฟที่มันจะเป็นยังไงเอามานี่ ไอ้ยังช่วยทันไอ้เวน เอื้อไอ้เหี้ยโดนโดนแล้วโดนแล้ว แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยแหลกซะด้วยดิ
We can go now.
เฮ้ย
You Denham,
เกือบไปแล้วมึง
had your fill of real life yet?
หาเอ้ย
And, come on, let's get a couple of shots of you in front of this statue.
Excuse me, Mister Denham.
เกือบแล้ว
Shouldn't we concentrate on finding Preston and the others?
Finding Preston.
กระดูกมัน เป็นสีเขียววะ
Oh, great idea. He must have at least three cans of film.
แปลก เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยหลบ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 
Open fire!
มาถล่มรีดเลยดิ รีดเลย
Two magazines on backup.
เลยแม็กสองแม็กกาซีนละ อะไรวะ ขังข่าว ออกไป เอ้ย โอ้โหพี่แม่ง ออกไปออกไปไปไปออกไป อุ้ยดีเนี่ยเพื่อนช่วยสัสไอ้สัสเลย
All clear. Let's go.
เคลียร์แล้วรีบไปกันดีกว่า เฮ้ยยังจะไปไหน รีบเลยดิ
Everyone hide.
เอาร่วงมาแล้ว เร็วเร็วเร็วรีบไปรีบไป เอามา ทันครับผมกูรู้ สองดอก ไปไหนเรา ไอ้เหี้ยแม็กหมดชิบหายละ ไอ้เสือเนี่ย แย่ละ โอ้แล้วแม่งแหลกด้วย
It's incredible!
รีบไปก็ดีกว่า เอามาสักนี่ไงแบ่ง เฮ้ย ปืนปืนปืน
Go ahead, Jack. Peace.
สลับหน่อย
Look out, Jack!
โอ้ยเกือบปืนมาเนี่ย
Hey, Jack. You all right?
Wait for me, Jack!
โอ้ย เสียวว่ะ
I'm coming with you!
กูไปรออีกด้านหนึ่ง
Crazy?
I know what I'm doing! I'm coming, Jack!
รู้แล้วอุ้มกันให้ อะไรวะ
Hang on!
ลงไป เออเรื่อยเอง อย่า เรื่อยเฮ้ยนี่ลงไป
Hang on, Ann!
Reloading ประหยัดประหยัดหน่อยกระสุน ต้องแยกทางกันแล้วสินะ เอาไงวะ ไม่ไง reload
It's all you now, Jack. Be careful.
Hurry! We'll meet up at the top. Call the plane and get out of this hellhole.
โอเค แบ่ง แบ่งมามามา reloading
Four magazines on backup.
เหลือสี่ magazine สุดท้าย โอ้ยเชี่ยบิน ได้ สัตว์
Did you see that?
reload
All the species on this island eat each other.
ออกมามามา reload เข้าหัวนัดเดียวจอด
That's one down.
เอาไป
Use the fire, Jack!
หมายถล่มละ มา
There.
เร็ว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 มอดิมอดิ
I'll take care of the door.
ดีไปเปิดประตู เดี๋ยวคุ้มกันให้ มาแล้วไปไหนไปไหนครับเรื่อยเลย
Three magazines on backup.
เหลือสามแม็กก็ทีสุดท้ายทุยแม็กซีนเลย มา จุดไฟรอไปเลยเดี๋ยวพวกข้างข่าวแม่งมา เผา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  นั่นไงโอ้โหแม่ง ไอ้สัตว์มึงก่อนเลย เอาไปไอ้สัตว์เอ้ย โอ้
I think Carl's becoming
อะไรวะเนี่ยแมงมุม
obsessed. All he cares about is his stupid film. We have to get off this island, Jack.
เชี่ยอันตรายละ
Try to get back.
อ่ะเหยื่อล่อ ไอแดกกันตรงโน้น
It's working! Now's our chance.
ทางเปิดแล้วรีบไปดีกว่าเร็วเข้า
Hurry! Okay, come on!
มา โอเคขอตัดเพียงแค่นี้ก่อนนะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับรายการ Dark Knight Gaming ตัวเราไปก่อนสวัสดีครับผม